พรออันนี้เนาะยูทูบเบอร์คนดังเนาะพี่น้องกลับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัาเสด็จเป็นพี่น้องทั้งฟังเล่าแล้วก็พี่น้องทั้งฟังทย่ยทั้งต่างประเทศนนะํานเนาะที่เขามาหับส้มพี่น้องสวัสดีเวิร์อสุขสุคนเลยเนาะตอนนี้ก็คือวันอากาศตอนเสารเนาะพี่น้องันจัดตื่นกันมาเตรียมอาหารไว้เนาะพี่น้องแต่ว่า เช้าตีวันเตรียมไปแ้วพี่น้องนำาขะปุนเอียงกันดีเนาะเตือนเสามาล้างถวยล้างย่างวบเนาะพี่น้องแต่ว่าเบิง่งบรรยากาศนํำกันเนาะพี่น้องมือนี้กันเป็นจัดงานเหตุบุญกันบานเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นจัดงานเมื่อไงเนาะพี่นอ้องช่วงนี้ก็ยังเป็นส่วงโควิดอยู่นาะพี่น้องก็เลยเหตุเป็นประเภทนี้ทั้ง เล่าเนาะที่ทั้งวันน้องจันทร์เนาะพี่น้องเป็นเซกิตทุกๆปีเลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเดลยน้องมากินข้าวปุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเห็นเนาะน้ำข้าวปุ่นพี่มือสาวติวเนาะพี่น้องป้าพี่น้องเป็นแต่เสียบลายเนาะเพี่น้องเข้มข้นขนาดเนาะน้ำข้าวปุ่นน้ำยาปลาเด้อพี่น้องสาวติวเฮดเนาะ าอาการขับปุ่นนี่เนาะพี่น้องของจันก็ตัง้งอันนี้เนาะดวกไหมพี่น้องเพราะวะพี่ใส่ตู้เย็นแข็งเบิดต้มน้ำหอนดวกไหมเนาะนก็ตั้งต้มน้ำหอนดวกขับปุ่นน้ำยาก,ก็เป็นตะเส็บอะไรสบายดีพ่่อแมพี่น้องมันอย่าข้ามกัน,กนมากินขับปุ่นนะพี่น้องเนาะน้จันไม่กินขับปุ่น วันนี้น้องพี่น้องบุญกันบาตเนาะ,ะขอโทษได้ได้แล้วที่ว่าข้ามบริเวณคลิปเนาะพี่น้องค่าทอนมันขอพี่น้องเลยทอนมันวันตถุทอนม่นาน <c oughs> ตุติวสัตว์ล้อถ้าข้ามกรรมวานกันได้พี่นออ้องเพรา,าก็เหมือนออกให้พี่น้อยงยุให้เป็นเนาะย่างพมาณอีกเดือนกว่าก็ะเดีวพี่น้องแสดงมาก,กับยีวันเกิดค <c oughs> ือเก่าพี่นอ <c oughs> ้นองเลยจแไดงกับยึดเปล่ารื้อซองบอข้าเด้อรอถ่าติดตามคือเก่าพี่น้องอ่ะพี่น้องกินกระปุ่นเนี่ยพี พี่น้องกรบปุนมาเด็กพี่น้องซิมมือแซวติวเนาะพี่น้องกระปุนชิมมือแซวติวแสียบเนี่พี่น้องเลยซิมมือแซวติวนี่ยกระปุนแม่พี่น้องน้ำยาปลาแล้วสติวบนเทปน้ำยาปลาน้ำยาไกพี่น้องเลยเล่นพี่น้องแล่มเสียบเลยนี่โดนๆเนี่พี่น้องน่ารำเนินมากินเขายังไงเนาะบอกว่าม่กินเขาปุ่นเนาะพี่น้องมื่อไหร มนมันทอนมันไา้สีเี่ยด้ยจนเมื่อยทอนท้อนมันสนะีเดี่ยวหรือวะจะท้อนมันยังก็มันสองเทือกคายสองเทือกคายกับเลีเนาะเดี๋ยวบอข้ามเหียมมันเดียวจังเนเรือสีเขลิบให้พี่นอ้องเนบะิงเนาะยัาวดืมบอก้ามดเี่ยได้รอติดตามท่เก่าเนอพอข้ามมีที่หอนเก่าพี่นอ้อ,นนองทีหายก็ตั้งใจว่าตลอดในคลิขีบะพี่น้องสี่ที่งงพี่น้องที่ติด,ดตามสองบอข้ามด้พี่น้อง เมื่อาเห็นหมอข้าม,ม่าเห็ดกิตแต่เรื่องหมาอข้ามม้ไหนเรออย่าพอเรื่องกันเลกพี่น้อง๋ย่กำมา,า,าเห็ดกิตใหเบื่องที่ต่อพี่น,ออน,น้องกระปุลบันน้องเข้าซอฟต์บุกล่าแสแบพี่น้องเลยซิมเมือซอสติวพี่น้องแซบแซบก็ว่าแซบพปแซบก็ว่าแซบ,บพี่น้องข <laughs> ันียวโแซบยาพัาาพนใดเมื่อพี่น้องกัน <laughs> ่าโปแซบพันไหวกินได้นรอพี่น้องหมาอข้ามมันกินกระปุลได้วเนาะ อีมพี่น้องเอ้ยพอข้ามก็จะได้เ,เลยย่าเรื่องไงพอข้ามที่บริหารคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนะาะพอข้ามกับไปอยู่หวานเขาพี่น้องเอ้ยมันกับเบลามันกับโมคอยมี่นะพี่น้องเขาเทียคลิปกับท้อนมันสองคนกับเมียพี่น้องได้วิพายดีวีวกล่องห้ยนะถ้าพอข้ามเสียเที่ยวยังกับมันกับเวลามันกับโมเต็มที่เทียเบียร์พี่น้องเอ้ย มีแต่บอข้ามเขียวคุ้มเห็เดเบียดข่าวอยมากหวานพี่น้องมาเห็ดคลิปพี่นอ้องส้มขึ้นเก่าคนเ่้อบอข้ามเบทอนมันของไออีกคนนึงเนาะเป็นไอของเฮนะ้าอะไรเนาะไปท่ทอนมันของ,ของไอบอข้ามเองเลยพี่น้องมีอีกไคอคนนึงไอขาวนะเนาะเพื่อนถหาไปทอนเพราะแบบปั่นกันใส่พี่น้องเ,กกงเพืพอ่อน,นอยู่กรุงเทพจะคล้องมันมันยิงก็บตะกลับมาย่ำหวานพี่น้องเลยน้องจันทักไปบอกไว้ให้กระปุน อันนี้บุญกันบ้านพี่น้องโทษให้บ่ค่ำไมากินกระปุนเนาะบุญกันบ้านพี่น้องเอ้ยบ่ค่ำอย่างมากกันชั่งนกับโบยูบ่ค้ำบูงเอามาเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้กันชั่งนกับโบยูอยากกระปุนแห้งอ่ะพี่น้องบอค้ำกันเสด็จกับเยอพี่น้องเลยเพราะว่าเผาไปคุ้มเฮ็ดมันเท่านั้นเนาะกินกระปุนกันเสด็เมื่อเด็กพี่น้องวันนี้เพราะว่าบุญกับเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเป็นบุญใหญ่เนาะ บุญกันบานในน้อยพี่น้องบุญใหญ่จัดใหญ่ถ้าว่าเป็นบุญใหญ่จัดใหญ่กันนี่มาสิค่ากันมวนกันซื้อเมียวเอออันนี้เป็นบุญเล็กๆน้อยๆเนาะแข่ว่ามากินข้าวปุ่นเลยกระเบื่อแข่ว่ามาส้มมาย่ำกันนต่บางครั้งเสด็จเมื่อพี่น้องต่อถ้าเด้อพี่น้องบางครั้งกามาเห็ดฉีบให้ส้มเชื่อเก่าเขาว่าพี่น้องตอนนี้น้องจันทร์ก็สิงห์ยางลงไปเรียนตลาดแล้วพี่น้องวันที่ขจอม้ามาขายของแล้วพี่น้อง เป็นงานบุญกันบานเนาะยี่บานน้ำแทมพี่น้องไว้เบิ่งน้ำกันบรรยากาศสิเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องวันอากาศเนาะบุญกันบานเน้อพี่น้องหลังจากกังเว้นบว่างพี่น้องก็เลยมาดีวิวให้พี่น้องเบิ่งตอนกลางคืนเนาะอันนี้กดี๋วจะเป็นบัตรเก่าพี่น้องบัตรเก่าจังเต่ะสมัยโบราณเพื่อพี่น้องหลายปีแล้วเนาะกังเว้นบว่างพี่น้องก็เลยมาถ่ายตอนกลางคืนเนาะ บรรยากาศกับพ่มาณน้เนาะบรรยากาศตอนกลางคืนเออพี่น้องอาจภาจ้บอสัตว์เล็กน้อยเนาะพอเป็นเยี่ยมกลางคืนเฮ้ยเี่้านเอนะเทยดียวเ,ยเขียวนเนม,ม,ม,ยมันเมื่อหร่อปไปส่วนเหมนมาลบกลางคืนย่าอย่อย่าเอยมกลางคืนเนาะมันมาหันมาปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาคองอยู่คนเนาะ,ะสาวนั่นนี่พี่น้องสบายดี <laughs> พีเบงกาเจ้าขายเครื่องขายของเนาะพี่น้องเป็นงานงานบุญกันบาทพี่น้องบุญบบคอยใหญ่บันไดดอกเนาะข้าเจ้าจัดพบอใหญ่ดอกพี่น้องก็เลยมดีด่านค่ะอะไรกรีน้อยๆเนาะข้าเจ้ามาขายของบรรยากาศย้มแดงเด้อพี่น้องพี่น้องข้าเจ้ามาขายของ ให้เสือผ้าไล่ได้นาะเสือผ่าพี่น้องพี่ตัวตัวงมเงบรรยากาศยามแดงเด้อพี่น้องโอ้ยก็ไม่ พ่ออันนี้เนาะยูทูบเบอร์คนดังเนาะพี่น้องเอ้าพูดได้เลยโอ้โหรักถ่ายคลิปด้วยกันเนาะดีติดตามอยู่เด้อเมียนข่อยกะติดตามเดียวคือกันเด้อบ่าน้อยเนาะมือไหนมาถึงว่าเด่นกับเจ้าฮะเนไหนก็ผมไปหาข่อยนี่ไพสิกกะเนาะแต่กะเอรยดินเนาะพี่น้องสาวดินเนาะ ผมมาซ่ะไรตัวนี้ยามยากนมากเลยโอ้จะ่าขายดุสิตเหรอเฮ้ยเด้อมาดีพี่น้องโอ้มาหลอดตลาดบอมาหลอดตลาดจังเว้นโมเด็ตโมบ้างพี่น้องเลื่อนมาไทยกลางคืนเนาะเนาะเราจะไปกินกระปงหน่ำมอกระไรมอไปเนี่ยบอกถ้าตายว่าเหรียญหน่ำอยู่บางกีมันกำลังเมื่อ ก็บอกหัวจักเนาะด้หัวจักวันนีสิไปแล้วว่าเลยมือน้าเด่นกรไดเด้อนี่มากินเป็ดเนาะเป็ดกระไรหมูกมีคนนกยำเด้ยเนาะมากพอดีเอาไอซุกเลยมากว่บ่เนาะมากวันนี้ก็ทุอย่ามละบ่าวเงินเขีย จันออกีนยวาน้อยเะพี่น้องพ่อเพ่นอยู่ตลาดาจใหม่เาาใหมกไดโอชื่อว่าาใจดีแท้เด้สื่ออึกสีนสอยเนาะสาวจันพ่ออยูทูบเบอร์ังเนาะดังแมบวะยูทูบเบอร์ดังแมบ บรรยากาศเลย5อย่างแล้วพี่น้องแบบมา้อยบ่ค่อยได้เห็นเลยตลาดแดงเนาะเมื่อ้งขอยอยากได้เสือเสือวะเสืออนโอ้ยหนนกันหนดิอะไรเป็นชาดินเนาะพี่น้องเซกไอ้ดินนะฝ้าส้มบรรยากาศยามแดงเลยอยากได้เสือเฮ้ยวันนี้ทิ้งเงินมากน้องพี่น้องที่เจีไรเราแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารสดเนาะเมี่มี่ปลาทูแล้วก็นลุกซีอะไรก็นคลังในไก่มั้งเมนดีๆเนาะอาหารทะเลก็มีเนาะปลาทูเนาะพี่น้องอาหารทะเลลูกซีดเนาะเพื่อนไม่ห่วยนะจะเป็นตะเพงซื้อไว้ให้ดุกเออจะแบบไม่ดูกเนาะเพื่อเพื่อไว้เนาะเพื่อห็นยังพี่น้องเพื่อเนี่ยจ้ะเพื่อไว้ เขาเจ้ามาคายเครื่องไน,น,ไน้พี่นอ้องบันยากาศยำแดงซิวๆก็มีผู้สาวงามเนาะพี่นอ้องวันนี้เฮ้อเพิ่นมาอันนี้เนาะมาผกันยูตลาดเนาะพี่นอ <c oughs> ้องคนลยสีาฮ้ยหนา่าฮ่าพ่าฮ่าา่ตลาดเนาะพี่นอ้อง เป็นบ้านเดียวกันเด้อพี่น้องเจะมีเอฟซีหลายคนเนาะถามบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันบอกว่อยู่บ้านเดียวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเขาไปวิวคลิปหลังจันเนาะแต่ว่าบ่กคอยบางมาเหรียญน้ำกันพี่น้องต่างคนก็ต่างต่างเหตุเียุของตัวเองเนี่ยนะล่ะที่แบบบังตรงกันจกเผื่อสิจ๊ะไม่ได้ครับคือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่บ้านหลังจันเป็นเหตุบุญเนาะบุญสูตรบ้านสิจ๊ะก็เลยมายังตลาดพอกันพอดีเนาะพี่น้อง โซมันาจาดยามแดงนี่ฝากเอสซีหลงจันทร์ไปติดตามส่องหลงนินเสาลาวเด้อเนอะภูเรนพี่น้องเนาะพี่น้องเปนน้ำน้ำน้องเภูเรนน้ำ้างน้องดินกะยังได้ดึงมือเสาหลงดินยิ่งมันตั้งในหอดเถืออยู่กะสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้พวกข้าวเด้อพี่น้องสู้ๆต่อไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาจอยมานอนนอนเผากองบนเนาะพี่น้องนอน สามขืนเนาะอูมวนอนเผากองบนวาเนี่ยขนนอนเราจะนอนหรนอนขึ้นก็นอนจะค่อยทิ่เขาไปใช้สิอ้าเอามื่อไบเมื่อไบก่อนนอนเผากองบนฮะนอนเผากองบนจักเหมือแม่สามเหมือสามเหมือเนาะกาลังเลยกาลังเลยขึ้นเดียวเนาะชเด้ เดอมาดมาเด้นาะพี here. Here. Ogether, ่น้องบรรยากาศเนาะกวนหน้างนาแ่างนกัเป็นบรรยากาศเล็กหน่อยเนาะพี่น้องคุยใหเล็กหน่อยพรเจ้าเด่นแล้วก็มีพระเจ้าคล้ายปีงไก่เนาะพี่น้องเห็นเนาะค้ายปีงไก่ บรรยากาศกับส,สีมืดๆต้อยนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าเป็นย่ามกลางคืนเนาะขายปิ่งไก่กับปลาทูทอดพี่น้องกับมีลูกเสียบน,น้นนนาเน,น,นาะพี่นอ้องบรรยากาศเต้นพี่น้องอยู่บ้านน้ำแทงนเนาะเป็นเหตุงานบุญกันบาทเนาะพี่น้องนอนเผากองบุญ ก็เป็นจัดงานบวใหญ่ดอกพี่น้องเป็นงานบุญกันบาทเนาะ <c oughs> ตอนนี้น้องจันแกยางเป็นว่าหอดเงื่อนนะเนาะพี่น้องวันนี้ก็เป็นงานบุญกันบาทเนาะพี่น้องวันน้ำแทงเมืองคงเซโดนแขวงสารวันเนาะพินจะพินจะง,งานอยู่สามมือสามขึ้นเนาะพี่น้อง <c oughs> บุญกันวันก็คือแบบว่า เป็นประเภทนี้ทางบานน้องจันทร์เป็นเห็ดทุกปีทุกปีเนาะพี่น้องเป็นเอื่นมาบุญกันบานเนาะพี่น้องกับจัดบ่อเลใหญ่เด้อพี่น้องตามที่น้องจันทร์ไปทีวิวให้เบิร์เนาะกะบัง,นะบงเอิญไปพอเบาหน่อยแล้วกะเลยดินเนาะพี่น้องอยูใ่ในงานบุญทีเพิ่นมาขายดุกซีนเนาะบ่อ้อยเพิ่นมาขายดุกซีน้องพี่น้องเย็นตอร์จรีนเพิ่นกะหนาหาักไรนาะพี่น้อง จันกะได้อุดหนุนซื้อลูกศิลซอยเพิ่นหาใหม่เนาะพี่น้องกะโอกาสแบบนี้กะหายากเนาะพี่น้องทีจะได้พอเพิ่นเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหนาเนาะใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพีม่น้องจันนะไเด้อเพื่อจะเป็นกำลังใจในการถอดคลิปเนาะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง